เอ็งเป็นยังไงบ้าง
เจ็บดิวะ ถามได้
ไป ไปกันอยู่อีกแค่นี้เอง ดูแล้วเอ็งต้องไปหาหมอแล้วนะ
โอ้ย ไปไหนนะ
หาหมอ
ไม่ไป ผมบอกว่าไม่ไป มันไกล
เอ็งต้องไปหาหมอ มันเป็นยังไงเล่า
โอ้ย ข้าบอกว่าข้าไม่ไป ไม่อยากรอ เบื่อเว้ย รอคิว รอตรวจ รอยา ไปทำไม
เวลานี้ทางการให้ใช้บัตรใบเดียว ก็รักษาได้ทุกที่แล้ว
อย่างไรหรือแล้ว โอ้ย
ช้าก่อน เอ็งจะใช้สิทธิ์ เอ็งต้องไปลงทะเบียนก่อน
แล้วอย่างไรเล่า
นี่มันต้องใช้อย่างนี้
เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้
แล้วนี่ด้วย
อย่าลืมนะขอรับ บัดนี้ทางการเขาให้เร่งนำสมาร์ทโฟนและบัตรประชาชนไปลงทะเบียนบริเวณสาธารณสุขใกล้บ้านนะขอรับ
ข้าต้องรีบไปแล้ว มันจะได้จบกันสักที จะได้ไม่ต้องรอคิว รอตรวจ รอยา
สุดยอด เอาพวกเอ็งรู้กันเยี่ยงนี้แล้ว เอ็งอย่าลืมไปที่สุขศาลาใกล้บ้าน เร่งไปลงทะเบียนนะขอรับ และคลิปหน้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะขอรับ ว่ามีสิ่งดีๆ อะไรจะมาแจ้งให้พวกเอ็งรับทราบ เย้